ลายที่หลวงพ่อคน ลายลาย
อ๋อน่าจะเขาแล้วคนไร้เสือสองคน
ปีที่ที่นอกจากเมื่อก่อนเป็นองค์ห้องของเราอืม
หลวงพ่อมาถามดอกสารพีว่าหลวงพ่อหรอ อ๋อ หลวงพ่อรู้จักอยู่ต้นเดียวต้นสารปีเพราะหลวงพ่อลูกสารปีมาเจ้าคณะอำเภอสารปีนะ
เออในต้นสารปีใช่ใช่
เออสาธุครับ
ต้นสารปี
เออ นะครับ
พอมาชม
เฉพาะยอดนี้นะครับ
พระครูบาพามาชม
ใช้เวลาดูห้าปีนะ ครับ ยอดที่หลวงพ่อหัน
ชม อ่ะ
ที่จริงหลังเนี้ยสูงขนาดนะครับแต่ว่ามันอยู่ในหก
อ๋อ
ถ้าไปอยู่ในหกนี่โหสูงขนาด
เด่นเลยนะฮะ
เด่นเลย
พาไปดู
เพราะว่าสูงประมาณ
โลหะปราสาท
จะห้าสิบเมตรอ่ะ
โอ้โห
แล้วที่หลวงพ่อหันอันอันนั้นนะครับ กว้างห้าเมตรนะครับขึ้นไปเหลือด้านนะ
โอ้โหใหญ่นู่น
อยู่อยู่รูปนี้อยู่รูปนี้
นั่นนั่น
ห้าเมตรนั่นนะ
หลวงพ่อมาอยู่แค่มาอยู่แค่ครับ
ก่อนยกขึ้นมาเลย
อ่าตกใจขนาดห้าเมตรอ่ะ
ครับห้าเมตรครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาหลวงพ่อ
อยู่ทางหน้าเลยตัวใครก็ต้อง
พ่อหลวง เราเปิดไฟกันปืนเลยเหรอ
อ่าเป็นยอด
พ่อหลวงพ่อหลวงหมดมารับให้แล้วน่ะ
โอ้ห้าเมตรอยู่บนบนหลังหน้าดิ
ตรงนี้นี่ จะห่อเครื่องบาลายนะครับ พระประธานนี้ เดี๋ยวก็รู้ครับเออเขาอัดเว้นหนึ่งอันตราย
อันตรายอันตราย
เข้าไปดู โลหะปราสาทนะครับ
โลหะประสาทเนี่ย
ที่วัดซีดอนมูลเป็น
อันนั้นเงิน
โลหะปราสาทเงิน
อันนี้ทอง
อันนี้เป็นโลหะปราสาททอง ครับยังหมดแล้ว
เออทำไปที่เลย อ๋อฮัลโหลครับ
อนัตตา บ่ให้ยึดมั่นถือมั่น งั้นบ่ให้ยึดมั่นถือมั่น หน้านี้หน้านี้พญาลุกหลวง ครับ อันนั้นคืออัตตา อัตตายึดมั่นถือมั่นยึดว่ากูถูก
เออ เออเออเลยเนาะ
ฟังเขา ครับ พญาพญาเงือกหลวงพญาลุกหลวง
เออทำงานดี ทำงานเป็นตัวไหน
ครับแล้วเข้าไปนี่ก็เห็นยักษ์เป็นเทวดาเป็นที่ ลายนี่ก็ อันนี้บุญสามชั้น บุญสามชั้น
ลายเขา
เสาเสาก็มีเนาะ
ไม่ใช่เขา
เสานี่
ก็ลายเขาอย่างแบบ
เสาเสามันมีลายครับ มันมันทางไหนนี่เดี๋ยวมันใส่ลายนะครับ
ลาย เขาแบบดอก
คือถ้ามันมีสองชั้นคือผมนี้ผมก็ มีมันบอกเปิดไฟ มันมันจะมันจะงามครับ เราก็ทำนาย
อันนี้เอาหุ้ม
อันนี้ก็เป็น
ข้างในนี้
พระสี
ทองหมดนะครับ
หนึ่งสามร้อยห้าสิบโล
ข้างในเป็นทองหมด
แล้วพระองค์นี้ยังก็ แกะจาก จากจากสีต่างประเทศคนละสีคนละสีคนละสี
นี่นะ
อ่านี่ ไว้ไว้ ไว้งานที่กระจกนิรภัยนะครับ
อืม
กระจกนิรภัยอันนี้ก็มีกระจกนิรภัย อ่า อันนี้พระประธานเก่าของวัด แล้วมีพระ อันนี้พระเจ้าห้าพระองค์แล้วพระยกห้าตัน